สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในวันนี้นะคะ 20 พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ ก็ถือเป็นวันกองทัพเรือนะคะ ซึ่งก็เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีเปิดโรงเรียนนายเรือ ณ พระราชวังเดิมกรุงธนบุรีค่ะ ซึ่งก็จัดขึ้นนะคะในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2449 จึงถือว่าวันนี้คือวันกองทัพเรือนะคะ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการก่อตั้งสถาบันหลักของกองทัพเรือ ซึ่งถือเป็นรากฐานของการพัฒนากิจการทหารเรือให้มีความเจริญก้าวหน้าและมั่นคงมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ โดยสมัยโบราณนะคะที่ยังไม่ได้มีการแบ่งแยกกำลังรบทางเรือออกจากทางบกจวบจนรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงเริ่มมีการแบ่งแยกกำลังรบทางเรือออกจากทางบก เมื่อครั้งเริ่มแรกตั้งกรมทหารเรือนั้นเนี่ยนะคะ ทางกิจการทหารเรือบางประเภท ก็ยังขาดบุคคลที่มีความรู้ความชำนาญ จึงจำเป็นจะต้องจ้างชาวต่างชาติเข้ามารับราชการตามตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับการเรือ แล้วก็ผู้บัญชาการป้อมต่างๆต่อมาค่ะหลังจากวิกฤตการณ์รศ. 112 ก็คือตรงกับปีพุทธศักราช 2436 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชดำริค่ะว่ากิจการของทหารเรือเท่าที่อาศัยชาวต่างชาติเข้ามาประจำตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนั้นไม่อาจที่จะหวังได้ในการรักษาอธิปไตยของชาติได้ดีเท่ากับคนไทยเองพระองค์มีพระราชประสงค์ให้จัดการศึกษาแก่ทหารเรือไทยให้มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะรับตำแหน่งหน้าที่ต่างๆในเรือแทนชาวต่างชาติที่จ้างไว้ต่อไปจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระราชโอรสเสด็จไปทรงศึกษาวิชาการทหารเรือยังประเทศอังกฤษภายหลังจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารเรือและกลับมารับราชการในกรมทหารเรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมทหารเรือจัดการฝึกสอนวิชาทหารเรือขึ้นโดยเริ่มตั้งโรงเรียนขึ้นครั้งแรกที่บริเวณอู่หลวงใต้วัดระฆังตรงข้ามท่าราชวรดิตสำหรับอบรมนายทหารชั้นประทวนหรือฝ่ายช่างกลและเดินเรือต่อมาในปีพุทธศักราช 2434 ได้ตั้งโรงเรียนนายสิบขึ้นและในปีพุทธศักราช 2440 ได้จัดตั้งโรงเรียนนายร้อยทหารเรือขึ้นอีกโรงเรียนหนึ่งจนถึงปีพุทธศักราช 2442 ได้จัดตั้งโรงเรียนนายเรือขึ้น สถานที่ตั้งโรงเรียนนายเรือครั้งแรกอยู่ที่วังนันทอุทยาน หรือสวนอนันต์ มีนาวาโทไซเดอลิน เป็นผู้บังคับการโรงเรียนนายเรือคนแรก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2443 เมื่อสมเด็จพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากรมจักรพรรดิพงศ์สิ้นพระชนม์ พระราชวังเดิมกรุงธนบุรี ซึ่งเป็นที่ประทับได้ว่างลง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชวังเดิม กรุงธนบุรี ให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายเรือตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2443 เป็นต้นมา กับได้พระราชทานพระราชหัตถเลขาในสมุดเยี่ยมของโรงเรียนความว่า วันที่ 20 พฤศจิกายน รศ. 125 เราจุฬาลงกรณ์ได้เปิดโรงเรียนนี้มีความปลาบปลื้มใจ ซึ่งได้เห็นการทหารเรือมีรากหยั่งลงแล้ว จะเป็นที่มั่นสืบต่อไปภายหน้า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ทางกองทัพเรือก็ได้ปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริ การปฏิบัติภารกิจการป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงและรักษาผลประโยชน์ของชาติ การสนับสนุนนโยบายสำคัญของรัฐบาล รวมทั้งช่วยเหลือประชาชน ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกภารกิจหนึ่งที่สำคัญยิ่ง และสำหรับในปีนี้นะคะ ทางด้านพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้มีการกำหนดคำขวัญประจำปีค่ะ ว่าเทิดทูนสถาบัน ยึดมั่นระเบียบวินัย ประชาชนภูมิใจ ทะเลไทยมั่นคงนะคะ ซึ่งก็ได้มีการกำหนดเป้าหมาย การดำเนินงานพร้อมทั้งแนวทางการปฏิบัติของกำลังพล กองทัพเรือเอาไว้ 7 ด้านด้วยกัน ประกอบไปด้วยด้านแรกค่ะ จะปกป้องและรักษาสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. จะนำนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มาปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรม 3. จะกวดขันระเบียบวินัยกำลังพล ให้ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับที่มีอยู่แล้วอย่างจริงจัง 4. จะดูแลสิทธิประโยชน์ สวัสดิการกำลังพลทุกระดับ เพื่อให้มีขวัญกำลังใจที่จะร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ 5. จะดูแลความมั่นคงทางทะเล ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย และนำยุทโธปกรณ์สนับสนุนรัฐบาล ขับเคลื่อนประเทศให้เจริญรุ่งเรือง 6. จะทำให้กองทัพเรือเป็นหน่วยงานที่ประชาชนชาวไทยมั่นใจและภาคภูมิใจ และ 7 ค่ะ จะเป็นหน่วยงานความมั่นคง และหน่วยงานรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ประสิทธิภาพทำให้ทะเลไทยปลอดภัยและมีความมั่นคง ภายใต้การบริหารที่จะเป็นการปฏิบัติอย่างจริงจัง หรือ Fit for the Future เพื่อนำไปสู่การเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่น และภาคภูมิใจตลอดไปนะคะ นั่นก็คือในส่วนของวันกองทัพเรือนะคะ 20 พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของการสนับสนุนนะคะส่งเสริมภารกิจของสถาบันการศึกษาในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ เพื่อที่จะนำเอานวัตกรรมนะคะมาแก้ไขปัญหาปากท้อง และพัฒนาคุณภาพชีวิต ขับเคลื่อนสังคมเพื่อความเป็นเลิศและก็ความมั่นคงของชีวิตค่ะ โดยทางด้านนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย รัฐบาลโดยกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้มีการหนุนเสริมภารกิจของสถาบันการศึกษาในพื้นที่ชายแดนใต้นำผลการดำเนินงานด้านการวิจัยเพื่อพัฒนาพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการสำคัญที่มหาวิทยาลัยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผ่านหน่วยบริหารโปรแกรม ในการขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมของประเทศ มุ่งมั่นนะคะให้ทางกระทรวงเป็นที่พึ่งของประชาชน ในการพัฒนาเศรษฐกิจทำให้คนไทยมีอนาคตที่ดี เพราะการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้งานวิจัยและนวัตกรรม โดยเฉพาะนวัตกรรมของคนไทย ถือเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดนะคะ โดยนโยบายสำคัญนะคะของทางกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่มุ่งเน้นนะคะในส่วนของเรียนดีมีความสุขมีรายได้ โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และวิจัยนวัตกรรมดีตอบโจทย์ตรงความต้องการ โดยเน้นประเด็นสำคัญของประเทศค่ะ ทั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะ รัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการกำชับให้หน่วยงานในกำกับค่ะทำหน้าที่ติดตามแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะในการทำงานของสถาบันการศึกษา เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ที่มีบริบทเฉพาะทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และก็วัฒนธรรม รวมทั้งการเชื่อมโยงหน่วยงานอื่นๆนะคะเพื่อให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างภาควิชาการ ภาคราชการ ภาคธุรกิจ ภาคสังคม และก็ภาคประชาชนค่ะ โดยทั้งนี้ทางกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมเองนะคะก็มุ่งให้มหาวิทยาลัยและก็หน่วยงานของอวค่ะ ได้จับมือแล้วก็มีส่วนร่วมในพื้นที่และชุมชนเนี่ยเพื่อที่จะนำเอาองค์ความรู้เนี่ยไปพัฒนาชุมชนในพื้นที่ที่ตั้งของมหาวิทยาลัย ในการขับเคลื่อนงานวิจัย นำไปสู่การแก้ไขปัญหาปากท้องและก็เศรษฐกิจได้ รวมถึงนำเอานวัตกรรมนะคะมาแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะพัฒนาเชิงพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำ การขับเคลื่อนระเบียงเศรษฐกิจภูมิภาค แล้วก็เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะหรือว่า Creative Economy โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของชายแดนภาคใต้ ด้วยศักยภาพของพื้นที่ที่มีทรัพยากรทางทะเลอันอุดมสมบูรณ์ มีภาคประมงนะคะเป็นอุตสาหกรรมหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัด แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่มีจุดเด่นในด้านของการเชื่อมโยงกับประเทศในกลุ่มโลกมุสลิม เหล่านี้ก็ถือว่าล้วนเป็นปัจจัยนะคะในการเอื้อต่อการพัฒนาพื้นที่อย่างเด่นชัดค่ะ นั่นก็คือในส่วนของการสนับสนุนนะคะเสริมกำลังในส่วนของภารกิจด้านการศึกษานะคะของสถาบันศึกษาของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ และสุดท้ายค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้ค่ะ ทางด้านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ก็ได้ให้การต้อนรับค่ะ คณะนักศึกษานะคะหลักสูตรวปอค่ะ ที่ได้มาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็รับฟังการบรรยายสรุปณกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาตามหลักสูตรของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะ โดยการประชุมชี้แจงบทบาทและภารกิจของกองทัพไทยในวันนี้นะคะ นักศึกษาก็จะได้รับชมวิดีทัศน์ค่ะที่พูดถึงบทบาทนะคะภารกิจกองทัพไทยในการรักษาความมั่นคง ตลอดจนได้มีการเปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยได้มีการซักถามแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นนะคะกับหัวหน้าส่วนราชการของกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยค่ะ โดยก็จะมีการแบ่งนักศึกษาเนี่ยนะคะออกเป็น 3 กลุ่มในการเดินทางเยี่ยมชมการปฏิบัติงานต่างๆของทางกองทัพไทยในวันนี้ค่ะ ถือเป็นการให้การต้อนรับนะคะ และนอกจากนี้นะคะท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ก็ยังได้มีการมอบของที่ระลึกให้กับนักศึกษาวปอ รวมถึงนักศึกษาวปอมิตรประเทศนะคะ แล้วก็ประธานรุ่นที่ได้มาเข้าร่วมการประชุม แล้วก็เยี่ยมชมภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยในวันนี้ค่ะ โดยท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะก็ได้มีการกล่าวให้โอวาทกับนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่น 66 ซึ่งตอนท้ายนะคะท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็กล่าวว่าในการรักษาความมั่นคงของชาตินั้นนะคะเป็นเรื่องที่ทุกท่านมีส่วนร่วมที่จะรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ของแต่ละบุคคล ดังนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายนะคะได้ร่วมมือร่วมใจสร้างความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศชาติและส่วนรวมต่อไปค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพไทยเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย